ลง อพาร์ตเมนต์แมนยู เจ้าของเจ้าของน่าจะชอบทีมฟุตบอลเนาะ เขาเลย
สองเหรอชั้นสองนะครับน่าจะ
ชั้นสองสองศูนย์ห้าสองศูนย์หกเอามาแล้ว วันนี้ก็มากับเพื่อน
อ่า
เดิมคือมาทำงาน หลังจากทำงานเราก็จะไปขอนแก่นต่อ
ที่มาจอยรองเท้าไป สองศูนย์หก
ก็ถ้าไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้เงิน
ใช่ครับ สองศูนย์
สองศูนย์หก
หก
สองศูนย์หกนู่น อ้าวแล้วข้างในห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูในห้องกันนะครับ ในห้องก็เหมือนเดิม น่าจะมีโหมืดจังเลย น่าจะมีทีมฟุตบอลเหมือนนักภาพนักฟุตบอลเหมือนเดิมนี่ครับ ปั๊บปั๊บนี่ ก็จะเป็นเตียงคู่นะครับ มีทีวี อันนี้ใครรูนี่ เวลรูนี่ ดอเรนเฟรเชอร์ แมนยูไนเต็ด รูนี่กับเชลซี ไม่ใช่นะ ทีมชาติอังกฤษ เดี๋ยวดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ดีสะอาด อันนี้ใคร นามัน จาวิดิกอันนี้เป็นแมนเชสเตอร์นะครับ ริกเฟอร์ดินานด์ อีกใครไม่มีชื่อ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของผมช่อง I kon E-Saan ตอนนี้อยู่จังหวัดชัยภูมิเด้อขอบคุณครับ